1สมุนไพรแก้กรดไหลย้อน รสชาติดีขึ้นครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องมอมิตรนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ น้ำหมักสมุนไพรไม่ใช่ครับน้ำสมุนไพร แก้กรดไหลย้อนนะครับวันนี้เราจะมีวิธีแก้กรดไหลย้อนโดยที่เราจะ ไม่ใช้ยานะครับเป็นแบบสมุนไพร ก็วันนี้ครับผมมี กับ ลูกยอครับ ที่ผมนำมาจากบ้านที่สุพรรณนะครับก็ผมไปดูสรรพคุณมาแล้วน้ำลูกยอนะครับ สามารถแก้กรดไหลย้อนได้แล้วเขาจะมีสารมีไม่ใช่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ในนี้เยอะนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผู้ชายก็กินได้นะครับ แต่ถ้าผู้ชายกินเข้าไปก็จะช่วยในเรื่องผิวพรรณดีนะครับ แล้วลูกยอเขามีสรรพคุณในการ
Okay.
ลดอาการอักเสบของผิวหนังได้แล้วก็ ช่วยลดอาการวัยทองได้ช่วยให้นอนหลับดีแล้วก็แก้อาการปวดเมื่อยได้ครับบำรุงเลือดลมนะครับก็จะมีสรรพคุณเยอะแยะ ก็งานวิจัยก็ยอมรับแล้วว่าลูกยอนี่มีประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำลูกยอที่ผมจะทำเนี่ยมันเป็นสูตรไหนนะครับแต่ผมจะไม่ใช้ในการใช้ ดองน้ำผึ้งหรือดอง เหล้าครับเพราะว่าตรงนั้นมันต้องใช้เวลาในการหมักดองถึง3 เดือนถึงจะได้กินนะครับแต่ของผมนี่วิธีทำแล้วก็สามารถทานได้เลยครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเอายอไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการหั่นยอนะครับ เราจะเลือกเฉพาะลูกที่ มันแก่นะครับ คือลูกแก่ก็ดูง่ายคือว่ามันจะมีสีขาวนะครับสีขาวใกล้สุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันยังเป็นลูกที่แก่ยังไม่เต็มที่มันจะยังมีสีเขียวปนแบบนี้นะครับ เราจะไม่ใช้เราจะใช้ลูกที่เป็นสีขาวลักษณะแบบนี้นะครับ วันนี้ผมจะเลือกแบบผมจะไม่ทำทั้งหมดนะครับผมจะทำให้ดูว่าเราจะใช้แบบ กินวันต่อวันนะครับ ก็เราจะใช้แค่3ลูก3ลูกก็คือเราใช้กินเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารนะครับช่วงเราท้องว่าง เวลาการหั่นนะครับเราก็ หั่นให้มันมีความหนาสักประมาณ1 เซนพอนะครับ1 เซนพอไม่ต้องให้มันบางมากนะครับ หั่นเป็นแว่นแบบนี้นะครับ เม็ดยอมันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ มันจะมีความแน่นหน่อย นำลูกยอที่เราหั่นเรียบร้อยแล้ว มาใส่น้ำที่จะต้มเลยครับ ผมใช้ลูกยอ3ลูกนะครับ แล้วก็น้ำที่ผมใช้คือน้ำผมใช้1ลิตรนะครับ แล้วก็เทไปเลยครับ เราก็จะต้มลูกยอไปเนี่ยจนน้ำเดือด นะครับ จนน้ำเดือด หลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ จะปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณ15นาทีแล้วค่อย เอามากรองน้ำเอามากรองเอาแต่น้ำนะครับ แต่ถ้าบางคนที่เขา ทำชาลูกยอคนสมัยก่อนทำชาลูกยอนะครับ ก็ เวลาเขาจะทานเขาอาจจะไม่ชอบกลิ่นยอบ้างรสชาติของยอมันเผ็ดร้อน เขาก็จะมีการเอา ใบเตย มาใส่เพื่อดับกลิ่นได้นะครับ ได้ใบเตยแล้วก็ผมก็ใส่ใบเตยไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มารอให้น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้น้ำลูกยอเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะ ปล่อยให้เขาเดือดไปอย่างนี้อีกประมาณ15นาทีก่อนนะครับ หลังจากนั้นค่อยมาให้มันเย็นแล้วก็ เอามาชงกันนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาเดือดไปอีก15นาทีนะครับ ตอนนี้กลิ่นมันก็มีใบเตยนำมานะครับกลิ่นยอก็จะเบาๆ ครับ หลังจากที่เราปล่อยให้เขาเดือดไปอีก15นาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ยกลงมาละดับแก๊สละ จะรอให้เขา เย็นตัวลงกว่านี้หน่อยนะครับ ให้เขาอุ่นๆหน่อยนะครับ ครับเมื่อน้ำลูกยอที่เราต้มมันเริ่มเย็นลงมากแล้วครับ ไม่ต้องให้มันเย็นสนิทครับ ให้มันอุ่นๆไว้นะครับ แล้วก็ กรองเอาน้ำมานะครับ ครับเราก็จะได้ น้ำลูกยอเป็นสีประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กลิ่นเขาก็ เป็นกลิ่นของยอของลูกยอเลยครับ ก็มีกลิ่นใบเตยแทรกมานิดๆนะครับ แต่สูตรนี้ผมจะใช้นะครับ ที่ผมจะใช้ น้ำผึ้งนะครับ เป็นตัวผสมนะครับ บางคนอาจจะใช้น้ำตาลต้มไปพร้อมกับ ต้นกับลูกยอก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะไม่ใช้ ผมจะใช้น้ำผึ้งเพราะว่าน้ำผึ้งมันก็คือยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่งครับ ผมก็จะใช้น้ำผึ้งแทนนะครับ เราต้องใส่ไปตอนที่เขา กำลังอุ่นๆหรือเขาร้อนครับ เพราะน้ำผึ้งถ้า ปล่อยเขาเย็นมันจะทำให้น้ำผึ้งไม่ละลายครับ ใช้น้ำผึ้งอันนี้ไม่มีปริมาณตายตัวกะๆเอานะครับ แล้วผมก็จะใช้เกลือนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ แค่คนให้มันเข้ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มได้เริ่มมีกลิ่นน้ำผึ้งลอยขึ้นมาแล้วครับ หอมหน่อย ดับกลิ่นยอไว้ได้เยอะเลยครับ ครับเดี๋ยว มาทดสอบลองกินมาพร้อมกันเลยนะครับ อุ่นๆ ก็มีความหอมน้ำผึ้งนำใบเตยแทรกหน่อย ก็กลิ่นยอจะเบาลงไปมากเลยครับ เดี๋ยวผมลองชิมก่อนนะครับ รสชาติโอเคครับ มีความเผ็ดร้อนของยอนิดๆ มีน้ำผึ้งกลิ่นหอมน้ำผึ้งใบเตยอ่อนๆ กินง่ายครับ กินไม่ยาก แต่ที่แน่ๆมันมีประโยชน์มากมายเลยครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาทำดูนะครับ แต่ผมมีสูตรหนึ่งที่ผม ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบรสยอนะครับ ผมมีสูตรเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ใช้สูตรนี้ครับ นี่นะครับ ใช้เจ้า โซดานะครับ ผสมลงไปนะครับ จะช่วยรสชาติดีขึ้น กินได้ง่ายครับ ผสมโซดาลงไปหน่อยนะครับ ครับพอเราใส่โซดากับน้ำแข็งไป รสชาติจะดีขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองกินให้ดูนะครับ รสชาติดีขึ้นครับ สีก็ได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ สุขภาพเรา ดีแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ